กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนทางช่องลีถองจี Channel ของเราด้วยละกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ตอนนี้มีในส่วนของเก็บปลายทางให้แล้วเด้อนะครับ วันนี้ก็จะมีสินค้า Kross นะครับมือหนึ่งวันนี้ก็ได้สินค้าเกรดดีมาอีก 3 ตัวนะครับ ขอบคุณร้านที่ให้มาจัดโปรให้ด้วยละกันครับ ตัวนี้เป็น cross 3ทางนะครับ2ทางก็ได้ 3 ทางก็ได้นะครับ เป็น cross DBX เกรดอย่างดีเลยตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้ไปเลยครับผมนะครับในราคา 1,300 บาท ผมได้มา 3 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ใช่ตัว Lazada เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมตัวนี้เป็นของ DBX นะครับตัวละ 1,300 บาทนะครับผมเก็บปลายทางมีนะครับผมแต่ฟังดีๆนะครับ รับเอง 1,300 โอนส่ง 1,400 เก็บปลายทาง 1,480 บาทนะครับ 1,480 บาท เก็บปลายทาง แต่ถ้าโอนส่ง 1,400 รับเอง 1,300 นะครับผมแล้วก็ mix นะครับเสียงดีตัวนี้เหลือตัวเดียวนะครับผมเป็นของ Yamaha นะครับเสียงดีเอฟเฟกแท้นะครับเป็นแบบสไลด์นะครับตัวนี้รับเอง 1,900 พร้อมจัดส่ง 2,000 นะครับโอนส่งนะฮะแต่ถ้าเก็บปลายทาง 2,080 บาทครับเหลือตัวเดียวนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับแล้วก็ไมค์นะฮะก็ยังอยู่เด้อนะครับเป็นไมค์ Shure 24D ตัวนี้สินค้าลูกค้าซื้อมาใช้งานแค่ครั้งเดียว ตัวนี้เป็นรุ่นสี่เสานะครับรับสัญญาณดีมากนะครับเอาไปสี่เสารับสัญญาณเลยนะครับตัวนี้หัวไมค์อยู่นี่นะครับผมนี่เลยนะฮะสวยงามนะครับเป็นรุ่นสี่เสากล่องครบนะฐานยังไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะตัวนี้เอาไปในราคา 2,500 บาทครับผม 2,500 นะครับจวดเลยพี่น้องนะครับผมบริการจัดส่งทั่วประเทศ 100 บาทนะครับผมโอนส่งแต่ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีก 80 บาทนะครับตัวนี้ย้ำว่าใหม่เลยเซเนเซ่นะครับตัวนี้เป็นไม้อย่างดีนะครับเจ้าของเดิมขึ้นเวทีใหญ่ทุกงานเลยนะครับนี่นะครับสวยมากนะครับผมเป็นเหมือนของพวกนักร้องดังๆที่เขาใช้งานกันนะครับติดลิปสติกเลยตัวนี้เสียงดีมากเซเนเซ่ตัวนี้ให้ในราคา 2,500 บาทนะครับตัวนี้มือ2แต่สภาพสวยมากเสียงดีด้วยนะครับ Sennheiser เป็นของ SKM นะไม่ใช่เซเนเซ่นะตัวนี้เป็น Sennheiser นะครับผมนี่นะฮะตัวนี้คลื่นดี 2,500 ตัวนี้รับเองนะครับผม 2,300 บาทนะครับโปรยูโรเทคหน้าเขียว ตัวนี้สภาพใหม่เลยนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของหน้าดำ DBX ตัวนี้เกรด A นะครับผมตีข้างหลังมา Made in US นะครับตัวนี้เอาไป 2,500 บาท สไลด์อยู่ครบนะครับนี่สไลด์อยู่ครบเลยสวยงามมาก 2,500 2,300 2,500 2,500 นะครับผมเก็บปลายทางได้นะครับผมโทรมาสอบถามได้ปลายทางกี่บาทนะครับราคาที่แจ้งเป็นราคารับเองนะครับตัวนี้ราคารับเอง 1,300 นะครับโครสสภาพสวยนะครับเกรด A นะฮะก็เก็บปลายทางโทรมาถามแล้วกันราคารับเองอยู่ 1,300 นะแล้วก็ CA ครับผมตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ 19,000 บาท แต่เราขายในราคา 4,500 บาท ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ย้ำเลยใช้งานได้ปกติไม่มีกีไม่มีฮัมเอาไปใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้ CA Stand Sound Standard นะ ตัวนี้มือหนึ่งแพงมาก 19,000อ่ะนะครับตัวนี้เรามือสองนะครับผมก็ได้มาถูกก็ขายถูกครับผมนี่สวยงามเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวใช้งานได้ปกติ ตัวนี้เอาไปเลยครับพี่น้อง 4,500 บาทนะครับชื่นชอบตัวไหนก็กริ้งกรางกันเข้ามาเบอร์โทรลงให้เรียบร้อยนะครับผมอยากเก็บปลายทางจัดให้ได้ครับ